Hi เหมยค่ะ วันนี้จะมาทำหน้าอกกับคุณหมอโอปอค่ะ เราเป็นคนหน้าอกเล็กเนาะ เวลาใส่เสื้อผ้ามันไม่สวยนะคะ ก็เลยอยากจะมา up size ให้มันแบบพอดีตัวเวลาแต่งตัวจะได้แบบดูมีอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็น สองสามห้าซีซีค่ะ แล้วก็เราเป็นคนตัวเล็กก็เลยไม่ได้อยากได้ใหญ่มาก แค่แบบใส่เสื้อผ้าแล้วมันสวยแค่นั้นพอ สามเดือนค่ะ คุณหมอโอปอค่ะ โมติว่าซิลฟูสองร้อยสามสิบห้าซีซีค่ะ ชอบมาก เพราะว่าไปเที่ยวก็แต่งตัวแบบว่าจัดเต็มมากค่ะ มั่นใจขึ้นเยอะเลย คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ แบบว่าเราอยากได้ไซส์ที่มันพอดีตัวคุณหมอก็เลยแบบบอกให้ไซส์นี้ แล้วก็ชอบตามที่คุณหมอบอก คุณหมอก็เก่งมากๆเลยค่ะ มีคุณหมอวิสัญญีแพทย์ดูแลโดยตรงเลยค่ะ เวลาดมยาสลบค่ะ ตอนหลังทำไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ เหมยลี่ลูกสาวหมอโอปอค่ะ